สวัสดีครับอยู่กับร้านช่างหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มารีวิวเครื่องยิงทรายของที่ร้านนะครับ ก็เป็นงาน ดี ไอ วาย นะครับ ก็งบไม่เกินพันนะครับ ผมใช้ประมาณ แปดร้อย กว่าบาทครับ แล้วก็ของบางอย่างก็มีอยู่แล้วนะครับ เราก็มารีวิวให้ดูนะครับ ก็อันนี้ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ก็ยังไม่ได้ติดตั้งไฟแล้วก็พัดลมดูดอากาศนะครับ แต่ทำท่อไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสาธิต ประแจตัวนี้นะครับ มีพี่ช่างให้มานะครับ สภาพสนิมกินนะครับ มาทำการ ยิงทรายนะครับ อันนี้มันจะมัวมัวหน่อยนะครับ เพราะผมยังไม่ได้ติดตั้งพัดลมดูดอากาศนะครับ มันก็จะ ฝุ่นมันจะฟุ้งนะครับ แล้วก็ปัญหาของผมก็คือปั๊มลมผมถัง ห้าสิบ ลิตรนะครับ มันต้องทำไปพักไปทำไปพักไป แล้วก็หัวพ่นทรายผมเป็น เติมข้างบนนะครับ นี่ก็ งานเสร็จแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีถังลมดีๆ ก็จะดีกว่านี้นะครับ งานจะ